สวัสดีครับแฟนรายการโฟกัสที่ลำปาง โดยอาจารย์สงฆ์มิ่งเชื้อครับวันนี้บรรยากาศ เนื่องในวัน หยุด วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราครับศูนย์จิตใจรวมจิตใจของพี่น้องประชาชนชาวไทย วันนี้รายการโฟกัสที่ลำปาง โดยอาจารย์สงฆ์ก็ ยังเป็นวันหยุดของผมอีกท่านหนึ่งครับที่ได้เข้ามา ริมรสกาแฟดำที่บ้านคุณย่า ในช่วงยามบ่ายของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ครับ อีกส่วนหนึ่งครับบรรยากาศที่ พวกเราได้ส่งความปรารถนาดีซึ่งกันและกันก็ถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรภาครัฐ รัฐวิสาหกิจเอกชนรวมถึงห้างร้านต่างๆทุกวันนี้ การขับเคลื่อนขององค์กรใดๆก็แล้วแต่มุ่งประสบผลสำเร็จไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพของงานและเป้าหมายสูงสุดนั่นก็คือความสำเร็จความมีประสิทธิผลนั่นเองครับกำลังใจหรือการให้เกียรติซึ่งกันและกันก็ถือเป็นภารกิจที่แต่ละองค์กรนั้น กลับหันมาให้ความสนใจเป็นอย่างมากๆเลยครับเพราะฉะนั้น ในวันนี้รายการโฟกัสที่ลำปางถึงจะเป็นบรรยากาศอีกส่วนหนึ่ง เป็นฟันเฟืองตัวเล็กๆครับที่ส่งความปรารถนาดีไปถึงแฟนรายการทุกท่านครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเผื่อท่านอาจจะมีแรงกระฉูดหรือมีแรงเพิ่มพลังจิตใจให้ท่านนั้นฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาที่อาจจะรุมเร้ามาก็ดีหรือปัญหาที่เข้ามาสู่ในชีวิตครอบครัวหรือชีวิตของของท่านเองก็ดีครับรายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สมมิ่งเชื้อขอให้กำลังกำลังใจทุกๆท่านครับวันนี้ในยามบ่ายแล้วสำหรับหลายครอบครัว หลายคณะของแต่ละองค์กรได้เดินทางไปท่องเที่ยวหรือไปทำบุญตามวัดวาอารามต่างๆหรือไปเที่ยว ชายทะเลไปเที่ยวขุนเขาลำเนาไพรอะไรก็แล้วแต่ขอให้ทุกเส้นทางนั้นเดินทางด้วยความปลอดภัยแล้วก็ขอให้ท่านมีกำลังใจที่กลับเข้ามาสู่องค์กรของท่าน กลับเข้ามาสู่ครอบครัวของท่านจะได้มีพลังกาย พลังใจและที่สำคัญนั่นก็คือพลังทางด้านสติปัญญาความเฉลียวฉลาดแหลมคมในการแก้ไขปัญหาได้อย่างสำเร็จลุล่วงทุกประการครับ วันนี้รายการของเราก็ ขอส่งกำลังใจอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อที่ท่านทั้งหลายจะได้ มีความสุขมากยิ่งขึ้นในวันหยุดอย่างนี้ครับวันนี้รายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สมมิ่งเชื้อขอขอบคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรายการของเราอยู่ขณะนี้ยังไงแล้วขอได้รับเกียรติท่านได้กดแชร์เพื่อเป็นการส่งเสริมให้กำลังใจซึ่งกันและกันในวันหยุดของวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันนี้ซึ่งกันและกันด้วยครับและถ้าหากท่านพอจะมีเวลา ที่คอยจะติดตามรายการของอาจารย์สงค์ มิ่งเชื้อก็เช้าสายบ่ายเย็นท่านสามารถติดตามรายการของเราที่มีความหลากหลายทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมรวมถึงการขับเคลื่อนในเรื่องการผลักดันเรื่องระบบการศึกษาทั้งในระบบและนอกระบบครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับและขอบคุณ เจ้าของสถานที่ครับนั่นคือร้านกาแฟบ้านคุณย่าครับบรรยากาศที่เยี่ยมยอดเลยครับในเรื่องทัศนียภาพรวมถึงความ ถูกใจของคอกาแฟแล้วก็มีอาหารฟาสต์ฟู้ดที่คอยบริการท่านที่มาพักแวะที่นี่ได้อีกเช่นกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ